CMF Headphone Pro หูฟังครอบหูรุ่นใหม่ล่าสุดจาก CMF by Nothing นะ สวย ล้ำ หน้าตาดูดีในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายๆครับ ดีไซน์ modular เปลี่ยนชุดหูฟังตัวนี้ได้เองนะครับ ปรับเปลี่ยนได้เองด้วยมือเลย หมุนปลดล็อก เปลี่ยนสีปรับสไตล์เมื่อไหร่ก็ทำได้นะ ซื้อคู่มากับเพื่อนคนละสี เปลี่ยนสลับหูกันได้ครับ น่ารักทีเดียว มีระบบ Adaptive ANC นะครับ ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้สูงสุด สี่สิบ เดซิเบล จะคุยจะเดินทางอยู่ในสนามบินก็ทำงานได้เงียบกริบ ควบคุมง่ายมี Energy Slider การควบคุมแบบ Multi Function Roller ตัวนี้ทั้งปรับเสียง ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เปิดปิดเสียง ANC แล้วก็ใช้รับสายวางสายแล้วก็ปรับเปลี่ยนเพลงได้ด้วย ปุ่มเดียวจบเลยครับ มีปุ่ม Action ที่ตั้งค่าได้เองครับ ต้องการเรียกใช้ผู้ใช้ส่วนตัวหรือเปิด Spatial Audio ก็สามารถ setting ได้ในแอปพลิเคชัน เสียงคมชัดระดับ Hi-Res Audio รองรับ แอล ดี เอ ซี Plus นะฮะ Driver ขนาด สี่สิบ มิล ใครเคยใช้หูฟังของ Nothing จะรู้ดีว่าเสียงดีที่ไม่ต้องพยายามมันเป็นยังไง เสียงมันมีความเป็นผู้ดีมาก ๆ เลยนะครับ มีเทคโนโลยีปรับเสียงส่วนบุคคล Personal Sound ปรับเสียงให้เข้าหูของแต่ละคนได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้โหดสุดๆ คือแบตเตอรี่อึดถึง ร้อย ชั่วโมง ชาร์จแค่ ห้า นาทีคุณก็ฟังได้ต่อเนื่องอีก สี่ ชั่วโมงแล้วครับ เรียกว่าทั้งชาร์จเร็ว ทั้งใช้งานได้นานมากๆ ครบทั้งดีไซน์เทคโนโลยีแบตเตอรี่อึด และเสียงคุณภาพ นี่คือ CMF Headphone Pro หูฟังที่คุ้มที่สุดในตอนนี้